สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดตนะครับโคโลคาเซียนะครับที่เราปลูกต้นแรกนะครับด้วยวิธีการปลูกแบบน้ำนะครับซึ่ง โคโลคาเซียต้นนี้นะครับอายุได้ครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับตอนนี้น่าจะเกินมาประมาณ สี่ห้า วันนะครับครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับแล้วก็จะมีความเขาเรียกว่ามีพัฒนาการนะครับมีการเจริญพันธุ์รวมถึงสิ่งที่เรามองแล้วว่ามีความแตกต่างระหว่าง ต้นที่ปลูกแบบแห้งนะครับกับปลูกแบบน้ำนะครับวันนี้จะเป็นอายุแรกนะครับเป็นต้นแรกที่เราเริ่มนะครับในการปลูกโคโลคาเซียแบบน้ำนะครับนั่นก็คือโคโลคาเซียเลมอนไลม์เกโก้ต้นนี้นี่เองนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับหลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับใบเขานะครับไม่เสียเลยครับเพื่อนๆไม่เสียเลยนะแต่เรามีการ ให้นะครับตัดออกไปหนึ่งใบนะครับตัดออกไปหนึ่งใบเพียงเพราะว่า เขาใบเขาหมดอายุแล้วนะครับเหมือนใบนี้ตอนนี้ใบนี้ก็เริ่มจะหมดอายุแล้วนะครับเนี่ยนะครับ ใบเขาเริ่มจะหมดอายุแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะตัดทิ้งไปเลยนะครับ ตอนนี้ใบก็ขึ้นมาใหม่อีก สองสาม ใบนะครับรวมถึงตอนนี้กำลังจะแทงหลอดตรงนี้นะครับใกล้จะกลางใบแล้วนะครับใกล้จะกลางใบแล้วนะครับแต่ไม่ใช่ว่าจะพาเพื่อนๆมาดูแต่ในการที่ว่า ต้นไม้จะมีกี่ใบใบยังไงอะไรไม่ใช่นะครับตอนนี้เนี่ยเราเห็นพัฒนาการแล้วก็เราเห็นความแตกต่างระหว่างการปลูกแบบ แบบแห้งแล้วก็แบบน้ำนะครับซึ่ง เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเราก็จะพยายามรีวิวทุกต้นนะครับที่มีการปลูกทั้งแบบแห้งและแบบน้ำนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ติดตามกันว่าเพื่อนๆจะเลือกวิธีไหนนะครับแล้วก็ในรูปแบบหรือสถานที่นะครับบ้านของเพื่อนๆเนี่ยนะมันเหมาะสมที่จะปลูกแบบไหนนะครับ ต้นนี้นะครับเราปลูกแบบน้ำนะครับจุดสังเกตของมันนั่นก็คือในเรื่องของลำต้นนะครับเพื่อนๆมาดูใกล้ๆได้เลยนะครับตอนนี้นะ ลำต้นของเขาเห็นไหมครับ ลำต้นของเขาเนี่ยจะมีความเป็น เขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่ไม่อวบนะครับไม่อวบไม่อ้วนแต่จะมีความความพอดีนะครับเป็นลำต้นที่มีขนาดเท่าๆกันมาขึ้นมาตลอดลำต้นนะครับไม่เหมือนแบบแห้งนะครับแบบแห้งเนี่ยมันจะอ้วนๆหน่อยนะแล้วก็แต่ถ้าเป็นแบบน้ำเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะเป็นแบบทรงยืดๆตรงๆนะครับขึ้นมาดูลำต้นนะครับลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสังเกตในการปลูกต้นไม้นะครับร้อยละ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าปลายนะครับ ปลายของก้านนะครับขึ้นไปแล้วเขาจะมีสีแดงเข้มหรือสีแดงแบบนี้นะครับแสดงว่าการให้อาหารหรือการดูแลของเราเนี่ยถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับปุ๋ยดีนะครับน้ำดีดินดีนะครับมันก็จะส่งผลทำให้ก้านแดงนะครับของ Mister M เนี่ยจะเป็นทุกต้นเลยนะครับที่จะมีปลายสีแดงนะครับแล้วไว้เราค่อยมาดูกันนะครับดูมาดูลักษณะใบอันนี้เป็นใบล่าสุดเห็นไหมครับเพื่อน ลักษณะใบนะครับที่ที่อยู่กับน้ำนะครับ แต่อยู่ในสภาพอากาศที่แบบแดดเลยนะครับ แบบแดดเลยน่าจะเจอแดดประมาณตอนเที่ยงนะครับ ตอนเช้าๆนี่ยังไม่เจอเพราะว่าอ่าบ้านรับอยู่นะครับ แต่ถ้าเขาเจอก็เจอแดดเที่ยงเลยนะครับ สภาพใบนะครับ ที่เจออากาศเนี่ยไม่มีปัญหาเลยเพื่อนๆนะครับเนี่ยฮะ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ คือค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากแล้วก็ตัวเนื้อใบนะครับ ใหม่ๆเขาขึ้นมาเขาจะเป็นลอนแบบนี้นะเพื่อนๆนะครับเขาจะเป็นลอนแบบนี้นะสวยงามเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ดูไปดูมาก็คล้ายมิโดรินะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงเนี่ยมิโดรินี่เกือบใช่เลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันแตกต่างกันที่ก้านเท่านั้นเองนะครับ ใบเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญหลังจากที่เรา ปลูกมาแล้วหนึ่งเดือนนะครับ ความไวนะครับ ความที่เห็นผลเร็วกว่าการปลูกแบบแห้งนั่นก็คือลูกนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยสังเกตดูครับ การขึ้นมาของลูกเขานะครับ อันนี้หนึ่งต้นละนะครับ อันนี้หนึ่งเดือนจริงๆนะเพื่อนๆย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ Mister M ปลูกเมื่อประมาณต้นเดือนต้นเดือนมกรานะฮะจำไม่ผิดวันที่ห้ามกรานะครับ เนี่ยครับลูกเขาจะมีหนึ่งต้นละนะครับ มาด้านนี้อ่ะต้นที่สองนะครับขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ด้านนี้ไหลแทงยาวเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยไหลแทงยาวมาเลยนะครับ นี่คือต้นที่สามมีข้อด้วยนะครับ เนี่ย แล้วก็ เมื่อเช้าเนี่ยตอนที่ Mister M รดน้ำเนี่ยจะเห็นอยู่แถวๆนี้ครับ อ่านี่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  พึ่งพึ่งพึ่งแทงนะครับ เนี่ยขาวๆแบบนี้เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ นี่นะครับมาอีกแล้วนะครับ อายุแค่ประมาณเดือนนิดๆเองนะครับ แล้วก็น่าจะประมาณอ่าอีกสักห้าถึงหกอีกสักหนึ่งสัปดาห์แหละนะ เขาก็จะขึ้นใบที่สองใบที่สามเราก็สามารถแยกได้เลยนะครับ มีเพื่อนๆสอบถามมาว่ากังวลในเรื่องของไม้ล้มหรือเปล่า มันจะล้มไหมเวลาเราปลูกแบบนี้ โดยเฉพาะ Mister M ปลูกเนี่ยปลูกด้วยวิธีการใช้ดินร่วนซุยใช่ไหมครับ ต้นนี้นะครับก็มีผสมใบก้ามปูนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีเศษพวกของกาบมะพร้าวสับนิดหน่อยที่ผสมมาในดินปลูกที่เราเพาะมาตั้งแต่แรกนะครับ อตอบได้เลยว่าหนึ่งนะครับ ในเรื่องของอต้นไม้จะล้มไหมไม่ล้มนะครับ ไม่ล้มเพราะว่าเราไม่ได้ปลูกแบบยกโคนนะ ไอ้พวกที่เป็นโคโลคาเซียที่เราปลูกแบบน้ำเนี่ยเราจะไม่ปลูกยกโคนนะครับ เราจะปลูกฝังโคนลึกนิดนึงนะครับ เพราะว่า Mister M ไปศึกษามาแล้วว่ามันมันมันการแทงหลอดแทงหน่อหรือแทงไหลเนี่ยนะครับ ถ้าในในรูปแบบน้ำแบบแบบดินเปรอะเปรอะแบบนี้นะ ไม่ใช่โคลนเนาะแบบดินเปรอะแบบ ร่วนซุยแบบเนี้ยนะครับ ไหลเขาเนี่ยจะแทงง่ายกว่านะครับ แล้วก็รากเขาเนี่ยจะเดินดีกว่านะครับ ที่เขาไม่ล้มเพราะว่าเขาแทงแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ รากเขาจะออกมาตามรูตะกร้าหมดเลยนะครับ ออกตามรูตะกร้าหมดเลยเนี่ย นะครับ เห็นไหมแล้วรากเขาจะไม่ลงไปข้างล่างนะครับ ใต้กระถางเนี่ยนะครับ ใต้ตะกร้ารากเขาจะไม่ลงไปนะครับ รากเขาจะอยู่แค่บริเวณรอบๆแบบนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วเขาก็จะ <coughs> ช่วยในการ หาอาหารได้ดี อีกแบบหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่งเพราะว่าจากอาหารที่ได้ในดินแล้วนะครับ ยังคงได้กับ น้ำนะครับที่เราปรุงลงไปนะครับ แล้วก็ในประเด็นเรื่องของความเน่าเนี่ยไม่มีนะครับ เพราะว่า Mister M เนี่ยจะค่อนข้างที่จะเปลี่ยนน้ำทุกสองสัปดาห์นะครับ จะเปลี่ยนน้ำลดปัญหาเรื่องยุงด้วย ลดปัญหาเรื่องน้ำเน่าด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าลดปัญหาในเรื่องของการให้ปุ๋ยเกินด้วยนะครับ เพราะว่าในประเด็นเนี่ยในน้ำเนี่ยเวลาเราลดไปมันไม่เหมือนแบบแห้งใช่ไหมครับ แบบแห้งมันก็จะซึมผ่านลงไปในดิน ซึมผ่านออกไปข้างนอกใช่ไหมครับ แต่ส่วนการลดนะครับแบบน้ำแบบนี้นะครับ มันจะปุ๋ยเอยยาเอยจะขังอยู่ในน้ำนะครับ ด้านนอกเนี่ยนะครับ ถ้าเวลาเรายิ่งเติมยิ่งอะไรไปอีกนะครับ ต้นของของโคโลคาเซียเนี่ยมันก็จะได้รับสารอาหารเยอะเกินไป แล้วเราจะสังเกตใบได้เลยว่าใบเริ่มแบบเป็นสีเหลืองใบเริ่มหงิกเริ่มงอนะครับ มันก็จะแสดงอาการว่าขาดสารอาหารบ้าง แสดงอาการอาหารเกินบ้าง ปุ๋ยเกินบ้างอะไรเงี้ย เราก็ต้องคอยสังเกตนะครับ แล้วนะครับในประเด็นเรื่องของอ่าตัวว่าวิธีการแยกการอะไรพวกนี้นะครับ ถือว่าง่ายมากๆนะครับ แล้วก็เราก็ตัดแล้วก็ค่อยๆยกขึ้นมา เพราะว่ารากเขามันไม่เกาะแน่นกับดินที่มันเป็นเป็นโคลนแบบนี้เป็นเป็นเปลือกแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าการปลูกแบบนี้ก็ก็ให้ผลผลิตได้ไวนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเรื่องของลำต้นกิ่งก้านเขาอาจจะดูเล็กๆไปหน่อยนะครับ มันจะดูแบบ เหมือนอันนี้เหมือนนางงามเนาะอันนี้เหมือนนางงามนะครับ ต้นถ้าปลูกแบบน้ำจะเหมือนนางงาม ส่วนถ้าปลูกแบบดินเนี่ยปลูกแบบแห้งเนี่ยนะครับ มันจะเหมือนซูโม่ครับเออมันจะอ้วนที่ขาอ้วนที่ตัวนะ แล้วก็ส่งไปที่กิ่งก้านสาขานะครับ ก็สวยงามอยู่นะครับ แล้ว ในประเด็นที่ว่าการปลูกแบบน้ำเนี่ยประโยชน์สุดๆเลยก็คือความต่อเนื่องนะครับ เพื่อนๆความต่อเนื่องไปในระยะยาวก็หมายความว่าเราเพาะมาแล้วนะครับ เวลาเราปลูกแบบแห้งเนี่ยบางทีต้นเขาอาจจะชะงักนะครับ ถ้าเราเติมน้ำลงไปไม่ทันนะครับ หรือการอุ้มน้ำของดินอะไรเนี่ยไม่ไม่ไม่ทำให้ต้นเขาสามารถดูดน้ำแบบต่อเนื่องได้นะครับ เขาก็จะทิ้งใบใบเหลืองอะไรเงี้ยเขาก็จะชะงักนะ แต่การปลูกแบบน้ำแบบนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะไปต่อได้ไวนะครับ เพียงแต่ว่านะครับ การปลูกแบบนี้ต้องเป็นการปลูกแบบ outdoor หรือปลูกนอก หรือปลูกสวนปลูกแบบ พื้นที่ที่สามารถเลอะเทอะได้อะไรเงี้ยครับ เพื่อนๆมันมันค่อนข้างที่จะเวลาเรารดน้ำมันก็จะล้นออกมาตลอดเงี้ยถ้าเราปลูกในบ้านอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ค่อยแนะนำนะครับ แต่ถ้าปลูกแบบพื้นที่โล่งๆเหมือน Mister M เนี่ยก็จะสบายหน่อยนะครับ ไม่ต้องที่จะ คอยดูแลว่าน้ำมันจะล้นไหมลดไปช้าไปอีกนะครับเราก็ต้องการลดให้เต็มที่เผื่อเราเรา burn เราลินนะลินน้ำเก่าออกไปบ้างนะครับเราเติมล้นเยอะๆนะครับให้น้ำเก่าเขาไหลออกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นวิธีการที่เราจะทำให้น้ำมันใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ลดปุ๋ยตลอดเวลาแล้วสิ่งสุดท้ายที่ Mister M คอยเลี้ยงและกำกับดูแลเขามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรก Mister M ใส่ปุ๋ย เมื่อครบสามสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ Mister M ใส่ปุ๋ยบัวนะครับปุ๋ยบัวขนาดนี้ Mister M ใส่สอง สอง สองเม็ดนะครับใส่สูตรเสมอหรือสูตรหนักกลางนะครับ Mister M จะใส่สูตรเสมอและสูตรหนักกลางเดี๋ยวเข้าเดือนที่สองเนี่ยเดี๋ยว Mister M จะใส่ปุ๋ยหนักท้ายละเพื่อให้เขาได้บำรุงลูกบำรุงอะไรไหลออกมาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วมีเพื่อนถามมาว่าแล้วดอกดอกโคโลคาเซียจะขึ้นไหมถ้าเราใส่ปุ๋ยหนักท้ายนะครับโคโลคาเซียมันมันไม่ได้เป็นไม้ดอกนะเพื่อนๆนะอธิบายแบบนี้นะโคโลโคโลคาเซียไม่ได้เป็นไม้ดอกการออกดอกของโคโลคาเซียหมายถึงการเจริญพันธุ์และก็การพร้อมที่จะขยายพันธุ์นะครับเนาะถ้าเรายิ่งพร้อมขยายพันธุ์แสดงว่าต้นเขามีความสมบูรณ์มากๆเขาจะขยายพันธุ์ขยายพันธุ์เสร็จแล้วเขาจะตายไหมไม่ตายนะครับไม่ตายเขาก็จะขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ เพียงแต่ว่านะครับในช่วงที่เขาจะออกดอกขยายพันธุ์เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของอ่าใบไม่ใบไม่เพิ่มนะครับการแทงหลอดงดการแทงหลอดก็คือเขาจะเอาสารอาหารไปบำรุงที่ที่ที่ดอกของเขานั่นเองนะครับก็สามารถใช้ได้เลยแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เราเติมลงไปนั่นก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นตัวที่ทำให้พืชนะครับนำสารอาหารนะครับที่อยู่ในดินเนี่ยนะครับผ่านต่อไปยังรากขึ้นบำรุงต้นนะครับจุลินทรีย์มีทั้งประโยชน์นะครับทั้งเป็นปุ๋ยและเป็นตัวนำพาทำให้สารอาหารนะครับมีความเขาเรียกว่าอะไรความคุ้มค่าที่สุดนะครับเพราะว่าบางทีเราใส่ปุ๋ยเราใส่อะไรไปเนี่ยต้นไม้อาจจะไม่สามารถนำนำสารอาหารพวกนั้นเข้าสู่ต้นได้นะครับเราต้องหาตัวช่วยนั่นก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาจะเป็นตัวช่วยตัวนำพาทำให้ปุ๋ยยานะครับหรือสิ่งที่เราบำรุงต้นเนี่ยเข้าไปสู่ต้นแบบเยอะที่สุดนะครับเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับไว้ อี พี ต่อไปเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับต้นอื่นๆบ้างที่เราปลูกแบบน้ำนะครับรับรองว่าเซอร์ไพรส์ทุกต้นนะครับที่เราปลูกแบบน้ำนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้คลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับกับวันนี้พาเพื่อนๆมารีวิวอัปเดตนะครับบอนโคโลคาเซียเลม่อนไลม์ Gecko ปลูกแบบน้ำอายุหนึ่งเดือนครับลาไปก่อนครับ